กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะ รวมอนิเมะนะ น่าเล่นมากๆเกมนี้ภาพสวยนะเปิดให้เล่นแล้วนะครับ ก็จะมาแนะนำนะทีมเทอร์โบหกร้อย Energy นะมีทั้งความเร็วเกราะแตกนะฮะเปิดเกราะแตกก่อนแล้วก็มีความหนาด้วยนะครับมีโล่ให้คุมหัวด้วยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับใครที่มีทีมแบบนี้เนาะก็ก่อนจะไปดูว่าทีมอะไรนะมีตัวไหนบ้าง อ่าสายฟรีห้ามพลาดนะหรือไม่ก็สายเติมก็ห้ามพลาด อ่ามือใหม่ก็ห้ามพลาดนะก็ก่อนจะไปดูนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านไปท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมและ store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact อ่า Saints Row Cabal พับ จี Free Fire อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวัน นะฮะแล้วก็เยอะแยะมากมายใน store ของเรานะฮะ ในร้านเราก็ เอ เอฟ เค Journey ใครยังเติมอยู่ก็รับเติมทุกแพ็คเช่นเดิมนะฮะยิ่งเติมยิ่งถูกนะแล้วก็อีกเกมนึงนะ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ยอดฮิตนะตอนนี้เลยนะภาพน่ารักมากรับเติมทุกแพ็คเช่นกันนะ อ่าก็ทักมาได้เลยจะมีแอดมินคอยบริการลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม อ่ะมาดูนะฮะอันนี้ต้องเกริ่นนำก่อนว่าผมก็จัดกับท่านวูนะฮะ อ่าจัดกับท่านวูแล้วตอนนี้ น้องเขาเห็นน้องเขาที่เติมให้นะเติมสามสิบห้าบาทเองนะ เออเห็นว่าก็คุยคุยกันอยู่ว่าเอ้ยมัน มันขาดตัวหนึ่งน้องเขาเห็นก็เติมให้เนาะ เออก็เติมสามสิบห้าบาทมาก็ท่านวูก็เฮ้ยจัดแบบนี้ดีกว่าไวไม่พอนะฮะแถมหนาด้วยนะมาดูว่า line up ตัวไหนบ้างนะครับ นี่เติมตัวนี้มานะฮะ เติมตัวนี้มาเพราะผมมีเนสโกะเปิดฟรีได้ครับ กับอ่าทันจิโร่ทันจิโร่ผมก็ ไปประมูลมานะฮะ ก็จะครบทีมนะฮะนี่ไง เห็นไหม ทันจิโร่เซนนิสึ นะฮะ แล้วก็น้องคนนี้นะฮะเนสโกะนะครับผม นี่ฮะ ความไวโบนัส Energy นะครับ หกร้อยนะฮะ แล้วทำยังไงจะให้ ทันจิโร่ทำก่อแตกนะครับผมเนาะก็มันอยู่ที่การจัดตำแหน่งและวางตำแหน่งด้วยนะครับผม อ่าอันนี้ก็ ถ้าใช้ทีมแบบนี้นะฮะตัวแบกจะเป็นตัวเซเนสึตัวนี้นะ อ่าจะต้องอัพทั้ง rune นะอันนี้ rune ผมไม่มีนะ ผมมีเซตแค่นี้ผมเลยใส่แค่เซตนี้ให้ก่อน เดี๋ยวมีเซตหมัดค่อยใส่นะครับอืม นี่ใส่ไปก่อนนะแล้วก็ ดาว ดาวของเซน เซเนสึนะก็ต้องเป็น ตรงนี้นะครับ อัพให้เป็นห้าดาวเต็มก็ยิ่งดีนะครับผมขาดอยู่นะ อ่าครับผม นอกนั้นก็ไม่มีอะไร แล้วก็บวกสี่ปกติไปนะครับผม อ่า แล้วก็ตำแหน่งนะฮะการยืนนะทำยังไง ถ้าเอาเซนิสึไว้หลังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกมเนี้ยมันเรียงตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะฮะ เออ เหมือนหลายๆเกมอะแต่ผมก็ไม่ได้สังเกตนะ อันนี้ทีมท่านวูจัดให้เลยนะ เออ ตอนแรกผมก็ไม่ได้เอาตัวนี้ ตอนแรกผมใช้เป็นเอ่อ โบอาเพราะมันแจก แต่ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยมันแจกใช่ไหม เนี่ย เลมกับตัวเนี้ย เลเอียอายานามิอ่ะเนี่ยตัวเนี้ย อ่า มันก็ทำให้ มันคู่กันจะมีโล่ด้วยเนาะประมาณนี้ จะให้ก่อแตกออก speed เร็วต้องตัวนี้อยู่ตำแหน่งนี้ให้ได้นะครับผม ผู้เล่นใหม่ห้ามพลาดนะ อ่า สองจะออกอะไรก็ได้เดี๋ยวผมเอานี้เพราะว่ามันตีหมู่นะฮะ อันนี้คอยเก็บเป้าเดียวนะฮะ อันนี้ก็กวาดก่อนก็ได้ แล้วนี่ค่อยเก็บ ปาดเลือด ซับต่อนะครับ ประมาณนี้ครับตำแหน่งการยืนนะครับผม อ่า แบบนี้เลย แล้วก็ ไปดูกันนะว่ามันออกเร็วแค่ไหนนะฮะ ด่านสิบแปดนะครับผม ไอดีนี้ก็เล่นช้าหน่อย นี่ฮะ ออกแล้วเห็นไหม เกจพลังงานหกร้อย Energy นะครับ ทีมผมเรียกว่าทีมเทอร์โบนะฮะ เห็นไหม ใช้ไปก่อนเพราะว่าเลมมันแจกไอตัวนี้แจกนะฮะ นี่ damage เห็นไหม ยังไม่ปลด skill สี่นะฮะ เซนิสึใช้ skill สองไปก่อน ก็ยังแรงนะครับผม เห็นไหมก่อนจะแตกก่อนเลยครับผม นี่ก็จะผ่านด่านได้ง่ายนะครับ ถ้าใครไม่มีโกเออไม่ไม่เกี่ยวกับโกโจนะ เอาเอาอะไรมาแทนโกโจก็ได้ครับ ขอให้มีประโยชน์นะโบอาก็ได้ อ่า เพราะว่าโบอามันแจกฟรีอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ผมมีโกโจสองดาวไง ผมเลยเอามายืนนะฮะ เป็นแท้งด้วยไง เห็นไหม ตัว sup นี่จะมีโล่ให้เห็นไหม มันก็จะทำให้เราหนาขึ้น แล้วก็ทีมเนี้ย ถ้าไม่ห่างชั้นกับหอคอยมากนะ สามารถเอาไปไต่หอคอยได้แบบไกลเลยนะครับผม อย่างเงี้ย เป็นไง เราดู damage นะครับผม เห็นไหม อันนี้เซเลนสื่อที่ผมทำดาวฟ้ายังไม่ห้านะ แล้วใส่แค่เซต rune นั้นนะ แล้วไม่ใช่เซต rune ออฟ ออฟหลัก เอ ที เค ออฟรอง เอ ที เค ไม่ใช่ด้วยนะ นี่ตามนี้นะ แรงอยากเห็นได้ชัด อ่า แล้วตอนนี้พอเราปลดแล้ว อ่า พอเราปลดแล้วเวลาเลือกตรงนี้นะครับผม นี่ ผมก็เลือกเซนิสึด้วยนะฮะ อ่าแล้วก็ตู้ใบนี้ ก็เซนอิสึนะฮะ ใครจะเสี่ยงโชคก็ได้นะ ห้าใบสองพันนะครับผม แต่ผมว่าเก็บไปประมูลชัวร์ๆเลยก็ได้นะครับ หรือจะลองเสี่ยงโชคดูก็ได้ถ้าเหลือเยอะเนาะ นี่ บางทีเปิดห้าใบก็ออกนะแต่วันนี้เปิดไม่ออก ไอดีนี้นะผมเนาะ แล้วก็ประมูลก็ตรงนี้ครับไปที่กิลนะฮะ อืม แล้วก็ guild event แล้วก็บอสใช่ไหมพอตีบอสเสร็จปุ๊บ ประมาณทุ่ม อ่าทุ่มหนึ่งอะ ตรงนี้ประมูลจะเปิดนะฮะนี่ อ่าซื้อขายก็ห้าพันเพชรนะฮะ นี่วิธีหาเซนิสึมาทำสามดาวให้ได้จะแรงมากๆเลยนะฮะ ผมบอกไปแล้วว่ามันแรงนะตัวนี้ แล้วก็นี่ครับ หา rune มาให้ได้แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้อาจจะยากหน่อยผมถึงแค่ร้อย ร้อยยี่สิบเองครับผมยากหน่อยตรงนี้ ผมยังไม่ได้อัพเพิ่มเลยเนาะ ตรงนี้ก็อย่าลืมด้วยผมลืมบอกไปนะ นี่ตรงนี้ก็ต้องอัพตรงนี้ด้วย นี่ฮะ เอาบวกสี่ได้ก็ดีแต่ว่าต้องทำ quest พวกนี้ให้หมดก่อนนะ นี่ บวกสองให้หมดก่อนนะ นี่ยังไม่บวกหมดเลย อ่าต้องทำให้หมดก่อนนะฮะ พอทำ quest เสร็จปุ๊บก็ ไม่มีอะไรละนะ นี่บวกสองให้หมดแล้วก็ไปทำตัวหลักของเรายาวๆไปเลยนะฮะ ส่วนดาวนะฮะเอาตัวที่จำเป็นก่อนนะฮะ อันนี้เป็น quest นะหนึ่งดาวฟ้าให้หมด
あなた、自分の動作のし、お姉ちゃんの誕生日。
อืม ไม่หมดว่ะ นี่ฮะผมไอ้นี่นำเลยสามดาวก่อนก็ได้สามดาวฟ้าก็ได้เดี๋ยวมันจะไม่มีนี้เนาะ อืม ประมาณนี้ครับทั้งหมดทั้งมวล เกมเอ่อทีม Speed Turbo นะฮะ ให้ดูอีกทีนึงนะครับผม จัดตำแหน่งแบบนี้เลยนะ อ้าวพลังงานหมดนะฮะจัดไม่ได้ <laughs> ดูในนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวคอยนะเดี๋ยว เผื่อใครคาใจดูอีกสักรอบนะ อ่าตำแหน่งแบบนี้คอยดูนะ ทันจิโร่ปุ๊บออกเลยปั๊บเนี่ย ต้องมีสามตัวนี้อยู่ในทีมเดียวกันนะ เออ ดาบพิฆาตอสูรสามทีมนี้เนซึโกะเซเนสึนะฮะทันจิโร่ เนี่ย แรงแน่ๆนะขอมีดาวนะ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้เล็ม เล่นเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ได้เล็มนะฮะ ไว้จะแข็งแกร่งขึ้น หรือว่าถ้าไม่ใครใครไม่เอาโกโจก็เอาอาจารย์ไก่ก็ได้ครับ เก็บเป้าเดี่ยวทีละตัวก็ได้เหมือนกัน นี่ของผมก็ต้องอัพอีกนะฮะ ก็ สามสิบห้าบาทนะฮะถ้าขาดตัวไหนในสามตัวเนี้ยก็เติมแต่เนสโกะต้องมีให้ได้นะครับเนสโกะกับ กับทันจิโร่นะแล้วก็สามสิบห้าบาทก็เติมเอาเซนิสึมานะครับหัวเหลืองอ่ะ ท่านก็จะได้ทีมเทอร์โบอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวแจกเลมกับตัวน้องปืนตัวนี้ คู่กันนะจะมี buff passive ให้นะ นี่ผมก็เกือบผ่านนะ อ่า นี่มันก็เกือบผ่านอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ดู damage นะครับผมว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวให้ดู damage นะ อ่าถึงจะแพ้นะครับแต่ damage ดูดิ เซเนสึไม่มีสามดาวนะแสนเจ็ด เนสโกะแสนหนึ่ง ประมาณนี้นะฮะ ก็อย่าลืมแล้วกันนะใครขาดตำแหน่ง เซเนสึก็เอามาจะได้ทีมแบบนี้เลยนะครับสำหรับ สายสามสิบห้าบาทนะหรือว่าใครมีทีมแบบนี้แบบสายฟรีมาครบแบบนี้ก็จัดได้เลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม